ามารถออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ และนอกจากทางที่ได้กล่าวมาเรายังมีทางออกบริเวณด้านข้างอีก 6 ทาง วิธีการออกด้านบริเวณด้านหลัง เรายังมีที่เปิดประตูบริเวณด้านข้าง สามารถเปิดและออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ นอกจากประตูทั้ง 3 บานบริเวณด้านข้างแล้ว เรายังมีอีก 2 ทาง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วผิดอีกนะ ฟังให้ดีฟังคำสั่งให้ดี ปรบมือครับ สองครั้ง เริ่มแล้วนะครับเริ่มทำความเข้าใจแล้วเนาะเริ่มมีความ เห็นไหม ฉะนั้นสติเริ่มมาแล้วเนาะ ปรบมือครับสองครั้ง เนี่ยเป็นเห็นไหมไม่ได้เลยพวกเราเนี่ย เริ่ม เข้าใจ โอเคปรบมือให้เพื่อนได้เดี๋ยวเพื่อนโชว์นิดนึงปรบมือให้เพื่อนได้ไหมครับปรบมือ โชว์ครับโชว์โชว์ครับโชว์ หัวหน้าโชว์ครับโชว์หัวหน้าโชว์เพราะหัวหน้าเขาเข้าใจเห็นไหม เดี๋ยวดูหัวหน้าเดี๋ยวดูพวกเรายังติดขัดกันอยู่ดูหัวหน้าโอเคเนาะหัวหน้าโอเคเนาะ หัวหน้าดู หัวหน้าคุณใจเต้นปุ๊บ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 เดี๋ยวไว้ ดูเราไปใจครับไปขึ้นหัวหน้า โอเคนะสู้ๆเนาะ มันจะตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะออกมาข้างนอกใช่ไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเพราะพวกเรามองใช่ไหมใช่ไหม เอาวันนี้จะไม่ให้ คุณตื่นเต้นคุณคิดว่าที่นั่งนี้ไม่ใช่คน ไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้เขาบอกไม่ได้ใช่ไหมหัวหน้านั่งอยู่ด้วยเนาะหัวหน้านั่งอยู่ด้วยใช่ไหมพอหัวหน้านั่งอยู่ด้วยปุ๊บคิดไม่ได้แล้วล่ะพร้อมเนาะพร้อมเนาะทำถูกนะมั่นใจ 100% ดูเลยครับพวกเราดูความสามารถของเขาอ่ะพร้อมปรบมือครับสองครั้ง ปรบมือครับสองครั้ง เห็นไหมถูกไหมครับ ถูกไหมครับเขาเยี่ยมเยี่ยมเห็นไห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 มโอเคโอเคพร้อมพร้อมเนาะเรามองหน้าเพื่อนกันว่าเอาหนึ่งครั้ง เขาผิดไหมครับ ไม่ผิดใช่ไหมครับเพราะหนึ่งครับ ก็เรื่องของเขาเขาไม่ได้ปลกถูกไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเป็นห่วงตรงไหนรู้ไหมอาจารย์จะเป็นห่วงตรงไหนใช่ไหมเวลาเขาเดินไปห้องน้ำเนี่ยเป็นห่วงหนึ่ง เขาจะไปท่านี้เลยใช่ไหมครับได้ครับโอเคเนาะเพราะปรบมือครับปรบมือสองครั้งนะครับสามครั้ง ไม่ได้แดกตัว โอเคเนาะตบมือให้เพื่อนตบมือให้เพื่อนเก่ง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  เอา พักเบรกกันกี่โมงครับ
ถังแก๊สเนี่ย ปกติก็ห้ามใช้ถังแก๊สที่มันผุก่อนใช่ไหม ครับ ในตำราเขาบอกไว้แต่เนี่ยเราชอบใช้จังเลยผมชอบใช้จังเลยของพวกเนี้ย
เราไม่เลือกคนมาส่งเขาเอามาอย่างนี้
เอานี้มาดูว่าแก๊สนะแก๊สหรือก๊าซหุงต้มที่เราใช้ในครัวเรือนนะมันเป็นแก๊ส LPG ซึ่งเราได้มาจากการกลั่นน้ำมันดิบ กลั่นน้ำมันดิบส่วนหนึ่งเป็นก๊าซเป็นกากน้ำมันนั่นแหละมาเข้ากระบวนการตรงนี้มาเป็นแก๊สหุงต้มที่เราใช้ในครัวเรือน อีกทางหนึ่งที่ได้มาก็คือแก๊สธรรมชาติที่ซากพืชซากสัตว์ทับถมมันอยู่นานแล้วมันกลายเป็นแก๊สมีเทนขึ้นมาในมหาสมุทรอย่างเงี้ยที่เราทำท่อมาจากระยองก็ดีมาจากพม่าก็ดีนะ แล้วเป็นแก๊สธรรมชาตินะแล้วไม่ต้องไปคำนึงถึงมาดูถังนี้ดีกว่า ถังที่ใช้นี่นะถังที่ใช้เนี่ยนะ ถังลูกนี้มันจะทนแรงดันได้ไม่เกิน 400 ปอนด์ต่อตารางนิ้วถ้าเราอัดแก๊สเกิน 400 ปอนด์ต่อตารางนิ้วมันจะทำให้ถังลูกนี้ระเบิด แต่มันมีระบบ safety ของมันไม่ว่าจะเป็นถังแก๊สถังน้ำเพลิงมันมีระบบ safety ของมันนะ safety เนี่ยมันจะตั้งไว้ที่หนึ่งรอบนี่นะ เนี่ยไม่ถึงรอบนะผมเปิดแค่ครึ่งรอบเองเดี๋ยวผมจะจุดไฟแล้วผมจะเปิดวาล์วเนี่ยให้หมดเลยเราช่วยกันดูแก๊สไฟนี่มันเพิ่มอยู่นะ มันแค่นี้ ที่หมดครึ่งรอบผมจะเปิดให้หมดเลยนะ เปิดไปเรื่อย เปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยปรากฏว่าได้แค่นี้ปิดวาล์ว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 ปิดแล้ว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 วาล์วโอ้นานนะ นานนะ รถคันนั้นนะถ้าไปทำวาล์วฉุกเฉินรับรองไม่ เอาทีนี้ผมเปิดครึ่งรอบปึ๊บ เหมือนเดิมเปิดเท่าเดิมนะ เอาดูเวลาปิดเวลาปิดวาล์วปิดวาล์วปึ๊บ แค่นี้เห็นไหม เราจะได้ไม่ต้องหมุนหลายรอบไงที่มันเกิดเหตุเพราะว่ามันหมุนหลายรอบแล้วมันปิดไม่ทันถ้าเป็นวาล์วฉุกเฉินปุ๊บตบปุ๊บเดี๋ยวมันปิดเลยมันจะปิดหมดทุกถัง อันนี้ไม่มีวาล์วฉุกเฉินปิดกันทีละถัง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  ถ้ามันรั่วมันหลุด ถ้าเกิดมันรั่วมันหลุดขึ้นมาเนี่ยถ้ามันหลุดมาส่วนมากจุดอ่อนของถังแก๊สก็อยู่ตรงนี้แหละหนึ่งใส่ไว้ไม่แน่น ตัวเนี้ยใส่ไว้ไม่แน่นแล้วหลุดเวลาเปิดแล้วหลุดข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ที่เดิมนี่แหละ ใส่ไว้แน่นแต่หลุดเพราะว่า อะไรรู้ไหมไฟไหม้แล้ว ไฟก็วิ่ง
กะจะวิ่งให้หนูรออยู่จังหวะอยู่ เขาบอก
เอาดูตรงนู้นก่อนเรามาดูตรงนู้นก่อน
มาถ่ายตรงนี้
เราเอาน้ำไปใส่ น้ำไปใส่ ใช้เวลา3 วินาที
ให้3 วินาทีนะครับดูนะครับเร็วพร้อม
เอาเลยนะ
ไอ้ผมทำไงผมกระชากเลยไหมหรือว่า
ยังไงก็ตามครูให้ทันกันแล้วกัน นะเก็บรองเท้าให้ครูด้วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะดูกันแล้วนะจะจุดแล้วนะ
ครูชูไกลๆหน่อย
ไก่มึงโยนไปทางนู้นนะ
ยังไงสะบัดไปกลางวง เอาดูเลยนะผมจะจุดแล้วนะ จุดแล้วแค่นี้เอง มันยังผสมอากาศไม่ได้สัดส่วนเดี๋ยวจะทำให้มันผสมอากาศให้ดูเอ้า
ไปไปไกลจอยอ่ะไป
ไปกันไปกันจะเทลงพ่อกันแล้ว
ไปจะเทลงพ่อ
เทบน
บนนู้นไป
แล้วก็ตามจริงๆอ่ะ ตาม
ไปนู่นแหละ
ก่อนนี่
ปากกล้วยเลยเอ้าปุ๊บ
มันใช้ได้ยังไงตัวนี้
ได้แรกเดี๋ยวประเดี๋ยวผมจุดก่อน
เอาหลังเดียวเลยเหนือลมนะเหนือลม
เหนือลม
แต่เราจับดีๆลูกอย่าให้สะบัดนะ
เอ๊ะ
ไม่อยาก เอาเลยเหรอ
เร็วดิ
ผู้หญิงค่ะน้องนิด ไปถ่ายรูป ไปแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว แล้วพี่ออยไม่ร้อนเลยเลยเนอะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ร้อน นี่อยู่นานหน่อย พี่แอร์
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
ดูตลอดไม่มีอะไรเลยเนาะให้เรากลัวไปเองไม่เห็นไม่ร้อน ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ
หลังเลยนะ ผู้หญิงไม่มาเหรอ
ตอนนี้ร้อนมากเลย
นิดคนไหนนิดคนไหน รุ่นมานี่ด้วยมานี่ด้วย
เร็วออกมาเร็ว
กินน้ำใช่ไหมคะจะให้ปิด
มานี่ที่มาที่บอก
ขอใส่ถุงมือก่อนได้ไหมคะ ค่ะ
ยกสูงๆนะเทให้เลย
น้ำเปล่า แป๊บนึงนะคะพี่เอา
คุณนั่งอยู่ไหน
ค่ะตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ
นี่นะตรงนี้นะ แล้วให้มันดับนะพอดับแล้วปิดวาล์วนะ เอาพวกเราดูนะน้ำแค่นี้นะต้องดับให้ได้5 ครั้ง5 คนนะ ก็แบ่งกันไป
เดี๋ยวหนูไปกรอกน้ำเพิ่มได้
ไม่ได้ไม่ต้องเพิ่มเดี๋ยวถอยไปก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ฝั่งเขาลง
มันเปิดนะมันเปิดปิดเอง
เอาหมุนไม่ได้ค่ะ
พี่ลืมบอกไปโทษที
เอาคนที่สองมาเลย
ไม่ลงให้ก็ใครก็ให้เขาก็แล้วกัน
มาเลย
กี้ลืมบอกไปแก๊สนะเวลาเราจะปิดให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกาถ้าถนัดมือขวาให้หมุนไปทางนิ้วก้อยถนัดมือซ้ายให้หมุนไปทางนิ้วหัวแม่มือ
เอาแม่บ้านมาแม่บ้านมา
นะ ปิดแก๊สหมุนไปทางขวาเปิดหมุนมาทางซ้ายจำได้ไหมครับ ปิดหมุนไปทางขวาเปิดหมุนมาทางซ้ายนะจำไว้นะเอามาเตรียมตัว
เอาแม่ครัวมาเล่นไป
สองแล้วสองแล้วไปรับใครเข้าไปลงให้เข้าไป
แม่เก่งมาก เอาเหรอ แม่สู้
สาม
รักใครรักใครรักใครส่งต่อเลยส่งต่อเลย
แล้ว
เฮ้ยทำไมส่ง
เอา
เก่งมากเก่งมาก
มา
เอาให้เอาให้ส่งให้ใคร
ท้ายมาคนสุดท้ายมา
ไอ้โจ้ไอ้โจ้มึงให้โจ้นี่
มา
<laughs> ไอ้โจ้ ไปเลย
เหมือนเดิมนะคนที่ห้านะคนเราจำได้นะ คนที่ห้านะหมุนไปทางขวา ตามเข็มนาฬิกา
ไม่มีเซอร์ไพรส์ในการแบบไปเอามือถือไม่มี
เอาไอ้โจ้ไม่ดับด้วยเหี้ยไม่ดับไม่ดับด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เอ้ย
นี่ เราไม่ต้องอายเราแค่นิดเดียวดูเขานี่เป็นกระป๋อง เราเองเข้าเตรียมตัวทำให้ได้นะ
วางหมูห้องหน้าเข้าไปนะ
ทำไม่ได้
เรียกเลยอย่าหน้าเข้าไปใกล้ โยนทิ้งกระป๋องโยนทิ้งโยนทิ้งไปกระป๋องมันไม่มีความหมายแล้วโยนทิ้งเลย
ไม่อายเราไม่อาย
เว้ย นิ่งมาก นิ่งมาก
แม่เห็นผมเป็นตัวอะไรเนี่ย อันนี้
เอาตัว
มาเร็ว นี่ ตายกูนี่มันทำไม
โอ้ย
มา คนนี้ยังไม่เคย
มาคนที่ยังไม่เคยมาลองได้มา
คนยังไม่เคย ขออีกคนนึง
พี่ทองไม่ได้พี่ทอง
เดี๋ยว วันนี้มันร้อนแล้วนะ มันมีโอกาสระเบิดประมาณ 80% แล้ว เพราะฉะนั้นการเข้าไปปิดคนสุดท้ายนี้ มันอาจจะระเบิดได้ เพราะฉะนั้นให้เอามือบังหน้านิดนึง บังเพื่อถังแก๊สระเบิด มันจะได้ ตรวจสอบลักษณะได้ถูกนำศพกลับมาเผาได้ไวบังหน้าไว้นิดนึง
บังหน้าไว้เกิดอะไรขึ้นก้มหน้าไว้หน้ามันได้เหลือไม่ตัวมันไม่หลัง อ้าว
ระเบิดแค่นี้ไปใกล้ลงไปใกล้ ลงไปใกล้อีก ปรบมือ พร้อมแล้วครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องวิ่ง เป็นการลากนะครับเป็นการลาก ไม่มองนะครับลาก ครับท่าที่สอง บ้านชั้นครึ่ง ให้ใช้เป็นการยกวางหน้าขานะครับวางหน้าขาโดยการสืบเท้าออก สืบเท้าออกบ้านสามชั้นยกตามสบายเลย จะไปไหนช่างมันยกตามสบายครับอ่ะ ท่าที่สอง วางหน้าขานะครับเท้า ท่าที่สาม ยกไปเลยครับยกไปเลย ไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวยกเลย ปรบมือ
ที่เราเอามาใกล้ๆครับ
สุภาพสตรีมีไหมครับ
ที่เราให้ยกตอนที่มีไฟ
แม่บ้าน แม่ครัวแม่ครัว
ที่ให้ยกตอนที่มีไฟอยู่เพราะว่าในกรณีที่วาล์วมันเสียแล้วปิดไม่ได้
อ่ะ เข้ามาครับเข้ามาครับ
และเทคนิคและวิธีการในการกู้ถังแก๊สเราจะกู้ตอนไฟลุกเท่านั้นแต่ไฟดับจะไม่กู้ เพราะถ้าไฟมันดับแล้วเนี่ยแก๊สมันพุ่งไปไหนเราไม่มีโอกาสรู้แต่ถ้าไฟติดเนี่ยเราจะเห็นว่าแก๊สมันพุ่งไปถึงไหนไฟจะติดอยู่ตรงนั้นคือเทคนิคและวิธีการในการกู้ เนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันระเบิดหรอกถังแก๊สมันวาล์วมันไอ้ถังมันหนาจะตายไปไม่ระเบิดง่ายๆหรอกที่เรากลัวเพราะอะไร เสียงใช่ไหมพอได้ยินเสียงแล้วเราเกิดความกลัวขึ้นมาแล้วเพราะเนี่ยแก๊สน่ะอย่าไปตกใจอย่าไปลุกลี้ลุกลนนะดูมันก่อนทิศทางมันไปทางไหนนักดับเพลิงอาชีพถ้าเป็นรถแก๊สมันเป็นรถบรรทุกแก๊สหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดพลิกคว่ำมาถ้าเกิดเป็นรถแก๊สจะไม่ดับไฟ จะดับไฟไม่ให้หมดปล่อยมันติดอยู่นั่นแหละเพราะถ้าเราดับหมดแล้วเนี่ยแก๊สมันพุ่งไปเข้าบ้านใครก็ไม่รู้เข้าไปตรงไหนเราไม่รู้ปล่อยมันติดให้หมดจะได้เผาไหม้หมดจะได้เผาไหม้หมดเพราะนั้นเนี่ยการกู้ขณะที่ไฟลุกปลอดภัยกว่าขณะที่ไฟดับนะถ้ากู้ไฟดับแล้วอันตรายมันอาจจะเข้าตัวเราเข้าเสื้อผ้าเราก็ไม่มีโอกาสรู้ไม่มีโอกาสเห็นนะ เอ้าเดี๋ยวเราจะไป ซ้อมอพยพกันได้เวลาพอดีเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซ้อมอพยพกัน 3 โมงครึ่งใช่ไหม
เฮ้ยหน่อย เราสั่งให้เอาผ้าไปตอนนี้
เพราะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะปล่อยกลับเข้าไลน์ใช่ไหม